สนับสนุนโดยทิปิยะประกันภัยขอบคุณครับท่านผู้ชมครับอาวุธลับสําคัญเลยเวชนะครับหลบเท่าไร่ก็แล้วแต่เป็นอาวุธสําคัญของนักกอล์ฟทุกประเภทจะโปรจะแอมนะฮะระยะต่ำกว่าร้อยนะครับเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องซ้อมเยอะแล้วก็ควรจะต้องมีวิธีเอาไปเล่นด้วยนะครับสิ่งที่ผมจะมาพูดมีอยู่สองวิธีนะครับที่จะแนะนําก็คือว่า finish swing นะครับการตีเพื่อคุมให้แม่นยำนะครับกับอีกอันนึงจะเป็นริวของแซกจอนสันนะครับเอาไปฝึกเล่นเวชเอาไว้ อันแรกนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือว่าการตีเวทเนี่ยครับเราไม่ต้องการระยะไกลถูกไหมเราต้องการความแม่นเพราะฉะนั้นเกลียวเอยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการสร้างในการตีความแม่นไม่จําเป็นนะครับปกติเราบิดลําตัวบิดสะโพกเข้ามานะครับให้ตึงสะโพกขวาอาจจะหยุดและตึงนิดนึงนะครับหลังจากนั้นตัวเราอาจจะไปยกต่อนะครับเพื่อให้มีความต่างกันระหว่างช่วงล่างกับช่วงบ,บนสร้างเกลียวนะฮะสร้างแรง แต่네เน้นอีกทีว่าเราไม่ต้องการในการตีเวทใช้แม่นเพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้างล่างผมหมุนสุดข้างบนผมก็อาจจะสุดพอละเพราะผมไม่ต้องการสร้างเกลียวต่อผมต้องการความแม่นนะครับหลังจากนั้นพอขึ้นวงสวิงไปนะครับข้างล่างเราหมุนสุดแล้วข้างบนเราสุดแล้วพอละไม่ต้องไม่ต้องการสร้างเกลียวข้อมือเราเ็อกละนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการความแม่นเพราะฉะนั้นไม่ต้องการให้ข้อมือใช้เยอะผมก็จะล็อกข้อมือเอาไว้ลักษณะนี้แล้วพยายามใช้ลําตัว เป็นตัวที่หมุนผ่านไปใช้ช่วงล่างให้น้อยนะครับแล้วก็พยายามคอนโทรลลูกให้เข้าเป้าอันนี้สมมุติว่าผมเล็งไปที่ป้ายร้อยหลาแล้วกันนะครับดูซิว่าเราจะแม่นขนาดไหนที่บอกไปนะครับไม่ต้องการเกลียวเยอะไม่ต้องการตีแรงเราต้องการความแม่นนะครับคล็อกข้อมือครั้งไว้แล้วก็หมุนหน้าอกหมุนลำตัวผ่านไปลักษณะนี้นะครับ ทีนี้แหละจะทำให้เราตีเวทได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับคือการลดความแรงออกไปทั้งหมดใช้แต่ความแม่นเข้ามานะครับอันนี้คือวิธีแรกวิธีสองก็คือเป็นริวของแซกจอร์นสันนะครับแซกจอ์นสันเนี่ยหลากหลายคนเนี่ยจะเห็นเลยว่าเวลาเขาตีนะครับคือด้วยความที่แซกจอร์นสันเป็นคนจับกริปสตรองอยู่แล้วเพราะนั้นเขาพยายามโคข้อมือไว้โคหน้าไม้ไว้ลนนักษณะนี้นะครับจะสังเกตว่าทั้งมือซ้ายมือขวานะครับตอนที่เขาส่งไม้เนี่ย แทบจะยืดตึงออกไปลักษณะนี้เลยแล้วสังเกตดูว่าหน้าไม้เนี่ยสแควร์มากไม่มีอาการคลิกเยอะเลยนะครับนี่คือดีลของแซกจอนสันเพราะนั้นเราจะพยายามยืดตึงออกไปลักษณะนี้จบไม่ต้องเต็มวงนะครับแบบแซกจอนสันมันทำให้เราคอนโทรลลูกให้เข้าเป้าได้แม่นยำขึ้นลักษณะนี้ลองดูนะครับนึกถึงแซกจอนสันไว้ครับอ่านี่เข้าเป้ากว่าอีกนะฮะ ลักษณะนี้เพราะฉะนั้นลองเอาไปทําดูมันอาจจะมีวิธีที่คุณชอบไม่ว่าจะเป็นวิธีหหรือวิธีที่สแต่ว่าถ้ามันเวิร์ k วิธีใดวิธีหนึ่งนะฮะลองเอาวิธีนั้นซ้อมแล้วเป็นลูกเด็ดของคุณครับติเวทสําคัญมากลองไปทําดูสนับสนุนโดยทิปยะประกันภัยขอบคุณครับ